โทรไป
สวัสดีครับคุณลูกค้า สาวอวบโพรี่นะจ๊ะ มาดูกันหน่อย ใครที่เข้ามา
จ้ะทำอะไรอ่ะ
ใคร
ให้ดูครึ่งเดียวเหรอ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะคุณลูกค้าครับ
ใช่กูใส่เอามาดู
โพลี่นะคะ แฟชั่นเยอะนะคะรุ่นนี้ลูกค้า
เอาเอามาโชว์เฉย
อ่ะ เราดูกันไปยาวๆนะ สาวอ้วนนะคะตัวนี้ ไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่พูดเลยดีกว่า
ใส่แล้วสวยนะ ไม่ต้องอวบก็ใส่ได้เห็นไหม
นี่เออ สาวไว้กลางคุมมะเนี่ยเอาดีๆ
ตัวนี้จะเน้นชีฟองเน้นผ้าเด้งนะคะ ลูกค้านี่ ซี เค
นี่สวยจัด สวยมากสวยมาก
สวย ทำงานได้เที่ยวได้ค่ะ
สีดำเงาแวะที่จะเอาแผนนี้ให้นะ
ลูกค้าดูสวยมากเลยลูกค้าผ้าเด้งผิวผิว
ตัวนี้สวย ตัวนี้คลุมแบบน่ารักมาก เป็นคลุมแบบว่าแขนระบายนะคะ ลูกค้า ดูคลุมยาวแขนระบายสวยมาก อันนี้หนูยังใส่ได้เลยลูกค้าดูได้สวยงาม ไม่ต้องใส่แบบว่า ไม่ต้องตัวใหญ่ก็ใส่นะลูกค้าตัวเล็กๆก็ใส่ได้
รัดเกินไปอ่ะลูกค้า ไม่ต้องใส่รัดติ้วนะลูกค้าใส่แบบรวมๆอ่ะกำลังดีนี่สวยใส่แบบ
ใช่ งาม
ดูงามอ่ะลูกค้า
ชีฟองถัก สวยไหมสวยเลิศ
เสื้อแบบนี้เขาไม่ใส่รัดติ้วนะ
อ่า
ไม่ใส่ไปข้าวต้มมัดนะเสื้อแบบนี้
สวยมากลูกค้า รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ส่งฟรีนะ
เขาต้มมาหน้าตาเป็นไงครับ
เสื้อสาวอวบสวยรุ่นนี้
เขาจะใส่แบบสวยๆหลวมๆหน่อยนะ
อันนี้ผูกคอลูกค้าเป็นคอโชก ตัวนี้จะติดแฟชั่นเยอะนะคะ ลูกค้า เนี่ย คืออวบอย่างหนูอ่ะ ก็ใส่ได้
อ่า ใส่แบบทิ้งๆตัวหน่อยนะลูกค้า
น่ารัก เราโชว์ให้ดูทุกตัว
อะไรนะสารสารทิ้งตัว
ใส่แล้วทิ้งลงไปตัวนอนเนี่ย ตามลูกค้าสวยมาก
ให้รถสิบล้อเหยียบ
เฮ้ยยายตา
ใส่แล้วทิ้งลงไปรถสิบล้อเหยียบ
อย่านะอย่าไม่มืดนะฮะยายตาครับ
เนี่ยน่ารัก
ใส่ทิ้งให้รถสิบล้อเหยียบเลยนะลูกค้า
ไอ้นี่ก่อนฮะโทษที
พี่ก็กลับเลยสิวะ
พี่กลับไม่ดีเลย
นี่โชว์ไหล่หน่อยนะลูกค้า
พี่ก็กลับให้หนูหน่อย
โชว์ไหล่
ครับโอเค
เนี่ยลูกค้าน่ารักสีน้องม่วงเห็นไหม ผ้าสวยค่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นปัก
กระเป๋าสวยมาก
เล็ก หนูฝากพูดภาษาอังกฤษกับลูกค้านะ
นี่สวยลูกค้า
ใช่
ลูกค้าคนจีน
โน่นโน่นโน่น โต๊ะ
เฮ้ยพี่เล็กพี่เล็กดูจริงยากเหรอ
ข้างนอกอะลูก
เนี่ยลูกค้า อันนี้เป็นปีกทรงปีกสวยมาก
นี่สวยลูกค้า
โอ้ยเซ็กซี่ก็มา ตัวนี้ป้ายบอลนะคะ ป้ายบอล จะเน้นชีฟองเน้นสะดุ้งนะคะ สะดุ้งสาวอวบสวยผ้าใหม่
ผ้าเนี้ยสวยลูกค้า
ผ้าแก้วก็มี ลูกรีวิวส่งฟรีเลยจ้ะ
ฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้านะ
นี่ตัวนี้เป็นแบบคลุมในตัว
มีเสื้อซับอยู่แล้วข้างในอ่ะลูกค้าเสื้อซับข้างในมีอยู่แล้วคลุมไปเลย
ลูกไม้ข้างนอกสวยมาก นี่ข้างหน้า นี่ข้างหลังยายดูสิ ไฮโซมาก แขนยาวนะลูก
ผ้าโพลีผ้ามีผ้าโพลีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโพลี่ให้เขาหน่อย
ผ้าโพลีป่ะ พี่ก็ดูเองลูกโพลีนะ
หัวนก
ไอ้ใหญ่ตัวอย่างเนี่ย
ตัวอย่างพาลูกค้าไปดูดิ รีวิวเหรอ
รีวิวเครื่องพี่โต้งไปก่อน
อยากจับผ้าโพลี่ อยากดูผ้าโพลี่ อยากไปดูโพลี่เป็นยังไง
มีหน้าเพจอะพี่โต้ง
นี่ลูกค้า
น่ารัก
ลูกไม้สีดำสวยมาก
นี่ก็ลูกไม้เหมือนกันเออเอาดิโชว์
เว้าหลัง เอาเซเอาเซ
ผัดกันโชว์
เอาเซ
นี่
นี่
สวยมาก
นี่ใส่ซับในไป
ตัวนี้ออกวินเทจก็สวย นี่ฉลุ
มีปักนะลูกค้ามีลายนะ
ฉลุสีดำเก๋มากลูกค้าค่ะ ฉลุสวยมาก ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะหนูว่า ฉลุ ฉลุสวยมากสีดำ
เออ
สวยมาก
สวยสวย
ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มเลยหนูว่านะ ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว เออยาเยอะอยู่นะ
อืม
ยี่สิบห้าเร็ว
เออ
นี่ ลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีนะ
สวยลูกค้า ส่งฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้านะ ผ้าใหม่สะอาดสวยลูกค้า นี่ลูกไม้สีครีมครีมนะ ขาวออกครีมครีมนะลูกค้าสวยมากเลยตัวเนี้ย เร็ว เร็วจะไปตะกร้าไว้เลยเร็ว
เด้อ
ลูกค้าเอ้ย
คอตตอนฉลุ สวยนะคะลูกค้าใครชอบแนว
เนี่ยชีฟองมีซับในนะลูกค้านะเทจเทจเลย
แนวแบบแฟชั่นเยอะๆอะ
ลายแบบวินเทจเลยตัวนะ
แนวแฟชั่นเยอะๆ
นี่ รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะส่งฟรีเหมือนเดิมนะป้ายบอลไฟนะ บอลเขียวนะบอลไฟเขียว
กระดุ้งจ้ะ
กี่บาท
สองห้าพอ
สองห้าพอนะให้สามห้าไม่เอานะจ๊ะ
ตกตัวแบบสิบสองบาท
เออสิบสองบาทต้องจัดแล้วนะสองบาท
ผ้าไม่หนานะลูกค้า
สวยอะลูกค้า
นี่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 โอ้ยคุณนายอันนี้ใส่คุณนายไปเก็บแชร์
โอ้โห อันนี้ยิ่งคุณนายใหญ่เลยลูกค้าดูนี่
แขนระบายค่ะ คุณนายค่ะ
อืม
ใส่แล้วสวยค่ะ
ดูนี้นี่ดูลูกค้าโอ้โหกระพือวุบวับวุบวับเลยเนี่ย
ข้างหลัง นี่ข้างหน้าดูแขนเอ้ยแขนอย่างนี้หลายตัวนะ แขนลูกไม้อย่างนี้หลายตัวนะลูกค้า
สวยนะอย่างนั้นนะ
ทรงแขนลูกไม้หลายตัว
แฟชั่นเยอะอยู่นะลูกค้าแฟชั่นเยอะ
แฟชั่นเลย
แฟชั่นเยอะอยู่เลย นี่มีสกอตบางๆมาด้วย
เฮ้ยทำไมมีลีนินอ่ะทำไมมีลีนินด้วยลูกค้าลีนินสวยใช่
มีทุกอย่างลูกค้าแพ็คให้ทุกอย่างเอาไป
ป้ายโพมี่แต่มีทุกอย่าง ลูกค้าสวยปัก ปักนะคะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
คนเหรอ
เนี่ยทั้งคนทั้งเสื้อเลยจ้าทั้งคนทั้งผ้าเลยจ้าต้องจัดแล้วจัดแล้ว
คนหรือผ้า
สวยขนาดนี้ต้องจัดแล้วลูกค้า
สวยนะตัวนี้ลูกค้า เสื้อสาวอวบไม่ได้โชว์นานละ พี่สาวอวบจะน้อยใจนี่ดู สวยนะ
สวยนะจ๊ะ
สวยนะ
ไม่ได้สวยธรรมดานะสวยสวยนะ
ให้ดูทุกตัวเล
นี
ย
่
ตกตัวประมาณสิบบาทเองนะคะ อันนี้เป็นแบบยาว เป็นเดทได้เลยเนาะตัวนี้นะ
จ้ะ
มินิมอลจ้ะ
ใส่คลุมอ่ะลูกค้าใส่คลุมอ่ะใส่กางเกงเลกกิ้งอย่างนั้นอ่ะ
เออ
สวยลูกค้าใส่ขาสั้นอย่าง
เดี๋ยวเราต้องรีวิวเสื้อคลุมยาวแล้วนะ
อืม
เนี่ยลูกค้าเป็นแบบยาวก็มี
เนี่ยสวยลูกค้า
สวยนะลูกค้าตัวเสื้อสาวอวบตัวนี้ค่ะพี่
สวยลูกค้าเก๋
เป็นป้ายโพลี
เขาก็เก๋ของเขาไปอีกแบบนะลูกค้านะ มีแฟชั่นเยอะมาก
แฟชั่นเยอะ
นี่ชีฟอง ค้าแบรนด์อยู่แล้วนะลูกค้านะมันจะไม่ได้เปิดให้นะ ค้าพงค้าแบรนด์อยู่แล้ว นี่ปลา
ใส่สวยนะลูกค้ารุ่นนี้
นี่มีลีนินด้วยลูกค้าลีนินแดง
โอ้ยลินินแดงสวยมาก
ใหม่กิ๊บเลย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้าดู
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่น เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
สวยมากลูกค้าใครเอาตัวรีวิวบอกนะ
บอกได้นะส่งฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้านะ
งานนี้ขายดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยตัวนี้สวยลูกค้าดูผ้าใหม่มากเลย นี่มันปิ้นออกมาเฉยนะ
ขอใส่ตัวหนึ่ง นี่เลิศ เนี่ยไม่ต้องคนตัวเล็กนะลูกค้ามันเดี๋ยวนี้มันต้องใส่แบบหลวมๆนิดนึง อันนี้ดูแขนนาง
Morning ครับทุกคนเมอร์ฟินเองนะครับ
แขนสม็อก
นี่ก็คือ Genifique Serum และ Clarifique Essence นะครับ ต้องคู่นี้เลย สกินแคร์สุดโปรด
ยายกดไม่ติดเลยนะโทรศัพท์ได้ไหมซื้อใหม่ใช่ไหม
เป็นไรทำไม
ซื้อใหม่แล้วใช่ไหม
หา
อ่ะ
โทรไลน์ไม่ได้เรื่องเลยเมื่อกี้คุยกับพี่แอนน่ะ โอ้ลูกค้าดู
โทรไลน์ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
แต่ดูที่ลูกเป็นไรก็ไม่รู้
ปัก
เพราะอันอื่นมันคุยได้หมด
นี่ลูกค้าดู โอ้ลูกไม้ดูแขนนี่
สวยมากเลยลูกค้าเอ้ย
เอ้ย โอ้ย
เนี่ยผ้าซิ้วลูกค้าสวยไหม เงาวับเลยลูกค้า
สวยนะใครรับเยอะแจ้งได้เลยนะลูกค้านะ
รับเยอะลดเยอะนะลูกค้านะมีโปรส่งให้อีกนะ สิบลูกอย่างนั้นน่ะ ห้าลูกสิบลูก ซื้อเยอะก็ลดเยอะ
เชิ้ตปักน่ารักมากลูกค้า น่ารักมากดูดู
เออปักหมดเลยนะ งานปัก ยังว่างอยู่นะลูกค้าลูกนี้นะยังเอฟได้อยู่นะ
กระดุมมินิมอล กลับตะเข็บเอานะกลับไม่ไหวแล้วนี่สวยเลยกลับตะเข็บ
เออเนี่ยสวยมากเลยลูกค้า
กลับตะเข็บยังสวย
สาวอวบสาวอ้วนนะสาวอวบกำลังดีนะใครที่รออยู่นะเปิดให้แล้ว
ขามันสวยมากเลยนะถ้ารีดเรียบหน่อยนะ
เนี่ยสวยลูกค้า
นี่ผ้าอะไรอ่ะ
ว่าลีนินนะเออเออ
ลินินใช่ไหม โอ้ทำไมลินินเยอะอยู่นะเนี่ยลูกค้าคอโชกตัวนี้
ลีนินนะ
สวยไหมดูแขนดิแขนกระดิ่งกระดังกระดอง
อันนี้ชีฟองแบบคลุมนะลูกค้าคลุมแบบยาวหน่อยนี่
คุมยาวสวยนะลูกค้าใส่เป็นเปล
ใช่
กับตะเข็บ
ผ้าแดงนะลูกค้า
สะดุ้งสะดุ้งสวยมาก
โอ้ยเนี่ยสวย
แขนดูแขน
ลูกค้าดูแขนที่เวอร์วังมากเลยแขนดู
ส่วนใหญ่จะเป็นแขน เอ่อคอโชก
นี่เวอร์มากนี่
บินเอาใส่แล้วบินจ้ะ
ใช่
ใส่แล้วบินได้
ใส่แบบโอ้โหหรูหราหมาเห่า
คอลิกเยอะมาก
นี่ไม่คุมนะลูกค้าไปคุมในตัวนะคุมในตัวแล้วข้างในมีนี่
อันไหนใส่ยังไง
อืมวินเทจวินเทจเยอะมากลูกค้าดูแขนเอาอีกแล้ว
สวยมาก แขนระบายสวยมาก
กระพืออีกแล้ว
สวยมากตัวนี้ สวยมาก ค่ะเนี่ยสวยมากเลยนะ
อันนี้โชว์ไหล่หน่อยๆนะลูกค้าดูนี่ป้ายยังห้อยอยู่นี่ เปิดไหล่นิดนึง
เฮ้ยกระสอบสองพันห้าเองลูกค้าเอ้ย สวยมาก
สวยจริงนะลูกค้านะ ไม่ใช่สวยเล่นนะ สวยจริงนะดู
ชีฟองแดงค่ะ
นี่มีสม็อกเลยนะชีฟองเหมือนกันสม็อกใต้เอว
ฟองแดงด้วยค่ะนี่นี่ปีกเหมือนกัน ปีกบินเหมือนกัน โทษแต่สีแดงก่อน
เลยอนนะเลยอนสวยมากเสื้อคลุมเลยอนนะ หน้าสั้นหลังยาว
เอ้ย สวยหลังแบบยาวคุมสะโพกได้เลยนะคะ
สวยมากใช่
ต้องดูให้หน่อยดิ
นี่
ดูตรงนั้นแหละ มีป่ะ
วันนี้ยาวหน่อยลูกค้าโอ้เป็นเดทได้ตัวนี้สวย นี่
โอ้ยสวยมาก
ชีฟอง
ลูกค้าจะเห็นทรงไหม ลูกค้าช่วยดูทุกตัวเลยนะ เสียเวลานิดนึง แต่ลูกค้าจะได้เห็นทุกตัวในกระสอบ เนี่ย นางสวย
อืม
จะได้รู้ว่านางสวยขนาดไหน ขาวขาว
ม่วงม่วงเออม่วงป่ะน้ำตาลโอ้
น้ำตาล
ตาบอดสีเลยตายแล้ว
ม่วงอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ใหม่กิ๊บเลยลูกค้า
โอ้ยสวยมาก
สีน้ำตาลกลายเป็นสีม่วงแล้วนะคะตอนนี้ เอ้ย
ตัวนี้พี่นกต้องได้
เรยอน
หกพันพี่โต สวยมาก
สวยจริงลูกค้าผ้าใหม่นะ
สีดำแต่เป็นลายอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นลายเหมือนเนื้อกำมะหยี่
อืมแต่มีดงมีดอกแล้วนะลูกค้าน่ะอ้าว นี่ดูลูกค้าตัวนี้เก๋มากเลย ปักเหลือทุกเม็ดเลยนะลูกค้าไม่หลุดไม่ลุ่ยเลยนะดู
งานละเอียดค่ะ งานละเอียด นี่ตัวนี้สวยมาก เลอะแป้งนะลูกค้าเห็นไหม
เหลือฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะ
เคาะเคาะก็ออก
เพราะก็ออกแล้วลูก ขาวจังเลยลูกค้า
หมดแล้ว ยายป้ายอยู่ใส
ป้าอยู่ข้างหลัง ด้านหลังตรงลำโพงอ่ะ
อ่า ตบด้วยน้องแดง
โอ้สวย
ป้ายนี้นะคะลูกค้า โอเค ขอบคุณค่ะ
ไปบอลนี่นะ
รับรีวิวได้เลย
เออ สวยมากจับปลา